อยู่กับช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าป๊าป๊ากับมาม่านะคะ เราจะทำอะไรกันอยู่ ถ้าเราให้ป๊าป๊ากับมาม่า
เฮลิคอปเตอร์บินเฮลิคอปเตอร์บิน
ให้ดูกันเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็จะพาน้องชาลิฟไปเดินเล่นกันนะคะ คลิปหน้าพาน้องชาลิฟไปเดินเล่นกันเลย มาดูกันนะคะว่าป๊าป๊ากับมาม่าเราทำอะไรกันอยู่แล้วก็พี่โกพี่โบ๊ทเรานะคะ ไปดูกันเลย ชาลิฟมาดู
แต่ไม่ได้ของน้องก่อน
นี่เดี๋ยวเราให้ไปดูป๊าป๊าก่อนนะคะ นี่ค่
มา
เอาดูหน่อยดิ
ะ
จับสีแบบนี้
เออรถวิ่งได้ไหมบ้างเนี่ย
แล้วก็มาม่า ไหนมาม่า นี่ไงมาม่ากับโกโก้
รถวิ่งไปตังเลยได้ไหมนี่ผมอยู่ตังนี่ไหวรถบานไปอาทิตย์หน้า
มาม่ากับโกโก้
อาทิตย์หน้าด้วยว่า
นะคะเราก็จะมา เดินค่ะ
วันนี้เลยผมขอตัวหนักเจ้านี่ที่ผมอยากไปรับเจ้านี่
พาน้องชาลิฟไปเดินเล่นกันเลย เย้
ผมไหวเมาผมไหวเมามันหน้าผมว่าโต่
ชาลิฟใส รองเท้ามาเดินเล่นกันคะ
จะโตฟังจะโตก่อนว่าจะอยู่ตังวันไหนเนี่ย
ใส่รองเท้าไปเดินเล่นกันดีกว่า เย้
ปีโอเค
เราอันนี้จะไม่
แล้วว่าไม่เดินเล่นก่อนไม่เดินเล่นก่อน
เคยได้นี่
อ่ะปอ
อาจจะ
ใช่ไหมสีฟ้าเลย
ก็อย่างที่เมาเนี่ยแต่จำผมไม่ได้อย่างนี้จ่ายยาวผมอยู่กับท่านอยู่เรื่อยๆนี่
ให้ดูเต็มที่เลย ให้ดูเต็มที่เลย
ไอ้จันตีนี่
ค่ะ
เออ
แล้วก็นี่
ทำไมนั่งฟัง ระบายสีก่อนลงมาก่อน
โอเคโอเคโอเคครับ
ว้าวกำลังทำงานกันใหญ่
ครับครับ
อ๋อนี่ใครระบาย
เลย เราอะก็ต้องจุดๆกันนั่ง
นี่
แล้วมึงก็เออ
นี่
อาทิตย์หน้าตรงตัวไหมพี่ตอนนี้ยัง
อ่า
แล้วก็
อ๋อต้องรอมาดีก่อนอีกทีหนึ่งเอาน้องก็โก้เอาเนี่ยทำไม
ว้าว
ในสีฟ้านั่นโก้จากสีน้ำเงินอยู่
นี่ป๊าป๊าก็กำลังอัดคลิป
เอาสีฟ้าก่อน
อ๋อ
ครับป๊าป๊ากำลังตั้งค่าคลิปอยู่ครับไปพาน้องไปเดินไป
ตรงนี้ก่อนนะ โอเค
ไปกันเลย
ไปจะ รีบใส่รองเท้าด้วยไปเดินดูไฟก็ได้
เราจะเดินแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็
เข้มตัว
ไม่
เย่ แล้วก็คลิปหน้าเราก็จะมาเดินกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ไม่หรอก
พาน้องชาลิฟไปเดินเลย มาเร็ว ชาลิฟ มาเดินกันดีกว่า เย้ ออกจากบ้านมาแล้วเราก็ต้องมาเดินกันนะคะ ให้มีความแบบ เดินนะคะ เข้าใจไหม ว่าถ้าเดินนะเราก็จะได้ออกกำลังกายกันบ้างนะคะ นี่ นะคะ เราก็จะเดินเลย ขึ้นถนนมาเราก็จะเดินเลยนะคะ เดินเนาะ เดินนะคะ เย้ แล้วก็เวียนกลับนะคะ เวียนกลับไปที่บ้านของเรา แล้วก็ขึ้นมาที่ถนนเหมือนเดิม เย้ เราก็จะมา ละเอียดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอคลิปหน้าว่าจะเดินเป็นยังไงบ้างกระโดดตบเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคลิปหน้าออกกำลังกายแบบเดินนะคะทุกคน แล้วก็เดินกันก่อนเดินกันก่อน อย่าไม่รีบนะคะไม่รีบ หนูไม่รีบ หนูไม่รีบค่ะ เข้าไปในบ้านกันเลย ชาลิฟ ชาลิฟมาเร็ว ชาลิฟมาเร็ว น้องอยู่ในนี่ น้องอยู่ในบ้านของเราเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันคลิปหน้าอีก นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวจะมีแว่น
เรามาเดินเล่นกันดีกว่า
เดี๋ยว
ไหน ฮะ โอ้โหน้องไม่อยากเดินเล่นแล้วอะงั้นเราเดินเล่น
เดี๋ยวรอก่อน
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่โบ๊ทน้องช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ